อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนย้อนหลังวิชาภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอากันก่อนค่ะ ร็อบบิชเราะห์ลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมา วะรซุกนีฟะฮ์มา อามีน ตัรบียะห์1นาทีนะคะ อยู่ในเรื่องอาหารฮาลาล หะดีษที่8นะคะ จากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ กล่าวความว่าทุกสิ่งที่ทำให้มึนเมาคือสุรา และทุกสิ่งที่ทำให้มึนเมาเป็นสิ่งฮารอม รายงานโดยอัลบุคอรีนะคะ และก็มุสลิม มอบหมายอามานะห์ให้กับนักเรียนนำไปปฏิบัตินะคะ วันนี้นะคะ ให้นักเรียนกล่าวดุอาก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ อัลลอฮุมะบาริกลานาฟีมารอซักตานา วะกินาอะซาบันนัร และอัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอะตออามานา วะซะกอนา วะจะอาลานา มินัลมุสลิมีนนะคะ วะจะอาลานา มุสลิมีน โอเค ทีนี้อยู่ในยูนิตที่6นะคะ วันพฤหัสที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแผนภาพความคิดนะคะ ชื่อสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม นักเรียนก็ส่งกันมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มนิดหนึ่งนะคะ Cow cow นะคะ แม่วัว P I G pig หมู S E P sheep แกะ D A K duck เป็ด H E N hen แม่ไก่ R O S T E rooster พ่อไก่ H O R S horse ม้า งานของเมื่อวันพฤหัสที่ 9 ที่ผ่านมานะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ทำนะคะ ก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ ส่งครูนะคะ เขียนในสมุด ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในหนังสือ spelling นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 45 และก็ 46 นะคะ การสะกดคำสระ A นะคะ AE นะคะ มี A กับ E นะคะ แต่เราจะออกเสียงว่า A นะคะ E ไปบังคับ A ให้กลับมาเป็นเสียงเดิม เราผ่าน AI AY ไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็น AE นะคะ ก็ยังเป็นเสียง A เหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้นักเรียนใน
Page 46.
ไลน์อีกทีหนึ่งนะคะ เอามาดูคำแรก ake ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า เอก เอกนะคะ เป็นเสียงเค เอก เอกนะคะ สามตัวนี้นะคะ รวมเสียงกันเป็นเอก เดี๋ยวเราจะสะกดแบบรวมเสียงสามตัวนี้ไว้ด้วยกันนะ เบเอก เบก เบเอก เบก อบขนมนะคะ เบเอก เบก อบขนม เคเอก เค้ก ขนมเค้กนะคะ เคเอก เค้ก ขนมเค้ก เมเอก เมก เมเอก เมก ทำนะคะ ลงมือทำ คำต่อไปค่ะ เลเอก lake เลเอก lake แปลว่าทะเลสาบ ทีนี้ด้านล่างนะคะ ในหน้าที่ 46 มันจะมีการเปลี่ยนเสียงของพยัญชนะ ไม่ใช่พยัญชนะ ตัวสะกด การเปลี่ยนเสียงของตัวสะกด ข้างบนมันเป็นตัว K ใช่ไหม ครูบอกว่ามันออกเสียงเอ ทีนี้ด้านล่างมันเปลี่ยนละ มันไม่ได้เป็นตัวเดิม แต่ว่าสระเดิมนะคะ ก็ยังเป็น A อยู่นะ A กับ E ตัวนี้นะคะ เป็น A เสียงยาว คำแรกตัว C นี้มีเสียงเสนะคะ วันนี้เป็นเสียงเส เป็นตัวสะกดมีเสียงเสนะคะ F F S ตัวนี้อ่านว่า face นะคะ face แปลว่าใบหน้า C วันนี้ C ไม่เขอนะคะ วันนี้เป็น C เสนะ เป็น C เสทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ F S face ใบหน้า N M นะคะ N แล้วก็ตัว M อยู่ตรงนี้เป็น M นะ คำนี้ตัวกลางนะคะ ที่เป็นเสียงตัวสะกด แล้วก็สระและตัวสะกดนะคะ M N M name แปลว่าชื่อนะคะ K F F V V นะคะ V V เพราะฉะนั้นมันจะไม่อ่านว่า เคลนะ ตัวนี้อ่านว่า cave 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 แปลว่าถ้ำนะคะ K F cave แปลว่าถ้ำ ตัวสุดท้าย L ate late T เถอะใช่ไหม L ate late แปลว่าสายค่ะ ทีนี้งานที่มอบหมายให้ทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นะคะ หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ หน้าที่ 47 หน้าเดียว เขียนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูมาในไลน์ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ سبحان الذي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
No.